สวัสดีพี่น้อง
สบายดีน้อง
มา
สบายดีลูก
เจ้าน้องอ้ำหากะหูจักเนาะ
พอกับช่องครูอ้ำพี่น้อง
ว่าลงมาแล้วก็ได้
มื้อนี้เจ้าอินเพิ่นมาเยี่ยมยามพี่น้องเอ้ย
เรื่องข่าวว่าน้องอ้ำมันพวกเขาบาดว่ะ
แม่ ลูกโกพี่น้อง
แล้วก็ว่า
บ่หยอกเพิ่นเขาบ่ยืนในใต้ก่อนแล้วว่ะ
เออลูกเออลูกงามลูกละเออ
เพิ่นว่าบ่ฮู้เพิ่นว่า
ก็เลยมาชองเบิ่ง
เพิ่นรู้จักเพิ่นก็ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย
อากมาจะหาคุดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกบช้ำโตเลยเนาะ
ได้
<laughs> จำเขตหน้า
เอ อ
พอได้กิน
อืม
กระปูเครื่องของ
อืมมันได้กับปูน่ะ
มันก็กินไล่บ่ได้มันว่าเอื้อมันได้จะปูลูกหลานเกิบ
เป็นอะไร เออ
เกิบลูก
ลูกสาวเพิ่นก็อ้างเกิด
เช้าก็อ่างเกิบพี่น้องเอ้ยมึงเด้อ
อันนั้น
<laughs>
แม่เกิบงามแม่เอ้ย
จับในเด้อจับในเด้อ
กินไม่สม
อ้าวมือมาชักยาสิกินชมกินก็บอกใจนี่ได้
อืม อืมบ่ได้เป็นหยังบ่ได้แพ้อืม
โอ้ มันเป็นยังได้อัน ตามแต่มันคันมือแรกมือก็ถอดเข็มนะมันคันเด้
เออ
เราว่า บางคนมันเป็นกินพริกกินไข่กินน้ำเราอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่เป็นยังชักสองเถื่อมันเป็นยังได้
อื
เป็นนึกสุขภาพเขาเนาะ
ม
บางคนว่า
แม่นแม่น
เป็นปัญญาจะคือกินไข่กินน้ำ
อืม เฮ้ยพ่อจักเข็ม3
นอน
วัน แม่นอนหัวดอย
โอ้ยคือว่า ชักให้ดีวันนี้นั่นจะเป็นอันนี้ว่า
อืมแม่น
เขาว่าพระก็จะชักใหม่แล้วว่าเข็มนั่นชามว่าโอ้ตายแล้วว่ะ
อืม เข็มสาม
ชักกระจุกสองเข็มว่า
นอนหาเดือนแล้วก็เข็มสามแล้วล่ะ
ชักกระชักแล้วว่าไปเสียเงินว่า
อืม
ไปมันอันชามเฮ้ย อัน ฉันนางกลางว่าพุทธครับเป็น
ซื้อแรก
อืม
ป่าคนนางข้างหลังมันเลย
แรกขนม
อืม
เพิ่นมาเล่น
แกงข้าวเหนียว อืมแกงข้าวเหนียวลูก จักเอาละ
นี่มาเห็นยังก็
เอาสิทอดขนม
เดี๋ยวมาถามลูกชายว่าเมืองเฮียนบ่ได้เขาเฮียนว่าตอนแรกหมอ
อันน่ะใส่เผือกมันแซ่บได้เนาะ ครูเขาเจ้าไปอันซักวัคซีน
มันได้เปลือกไปกินบ้าง
บางคนก็แพ้เนาะ
แพ้จังว่าโอ้ย
อืม
เราว่าเตรียมยาแกอันแกปวดมาเด้อเราว่ายาชาละเราอ่ะกันเป็นยังมากเหรอคือว่าสุขภาพมันนอกเป็นนักพยาธิเขาอ่ะ
อืม มัน สุขภาพแข็งแรงก็บ่เป็นหยังคือเจ้านี่ก็บ่ได้เป็นหยังล่ะว่ะ
บ่ได้เป็นยังแต่ว่าเทวดาเบิ่งวะ
อืมเดี๋ยวเวลาเบิ่งพี่น้อง
พญาอินทร์
เบิ่งพญาอินทร์
เทวดากับพญาอินทร์เนาะ
ก็เรียกว่าอีตาจอยเบิ่ง
<laughs>
เพิ่นน่ะเป็นพญาอินทร์แล้วเพิ่นยังว่า
ไปจอยอยู่เทิงคือบ่ได้นอนกับมือเนี่ยบ่ได้รับได้ขึ้นไป
เพิ่นแล้วเบิ่ง
ขึ้นในนอนว่าน้ำกันนี่นะ
อืม อืม
แต่ลุงชิ้นมันว่ามันขึ้นบ่ได้มาจะบาด
อืม
นอนตื่นใจกับว่า
ตื่นสบายลืมตื่นไป
มันบ่ปลุกบ่ยันว่ามันปลุก
โอ้บุก
ก็บ่ได้พันเห็นบ่
บริษัทเฮ็ดแล้วว่านอนคืนนั้นปกติรับนั้นเอ็ด2 โมงนอนคือติดลายแล้ว
อืมติดหลาย ก็
คือว่าโอ้ยคือมันไปเฮ็ดงานแถวบ้านเท่านี้นะว่าเลยคือมันไปตายนี่
รักษาสุขภาพแล เออ ของเฮาบ่ได้มีอันซบมีอันคะเนาะ
และนะ เอ้าจังว่าฮะ ตายก็จะตายอะไรเนาะเอ้าบ่เห็นเนาะ
อืม แม่น
เพราะว่า แม่หันแต่ว่า แต่ลูกตายบ่หมดแต่บาทก็จะไม่เป็นเมีย
อืม
ปล่อยเมื่อหยาดน้ำแล้วก็ว่าไปหาน้องไปแล้วหาแม่หาพ่อไปแล้วว่า จะทากินแต่เมียกับเมียบ่มีเงินได้เห็นราชานว่า หยาดน้ำได้ก็ว่าได้
พี่น้อง โอ้ยตายละ เพราะแล้วจะว่าให้ไปหาแม่เขาบ่
ว้าวแม่บ่มาใส่บาตรได้คืน
อ้าวอยู่น้ำลูกน้ำเมียก็กินน้ำเมียหั่นละวะเฮ็ดได้ซะ
โอ้ก็บัดเมียบ่มีได้ชาน
อ้าว
เห็นเลยได้ผ้าน่ะ
ไปสิหาให้
เป็นไง
เออ
ไปเฉียงไว้ในใจดิ ข้อไก่
นะ
จังแม่นพี่เนาะ
ข้อไก่
ก็ไก่มันบังหาไปพันมือนะโลดมือนั่นนะ
เอาคันนี้เด้อ
ก็นั่นนะ
คันนั้นมีน้ำมัน
ยังว่าโอ้ยสิงอไปชักยาเนี่ยเด้ว่า
น่ะ นี่แต่ต้องมีน้ำมัน
อ้าวน้ำมันเบิร์ดคันนั้นนะฉันเจ้า
อืม
คอยสิงอกับได้คอยไปชักชักชักอยู่แม่นอยู่แล้วก็รถในตี้เต้เพราะว่า
บ่เติม เจ้าใครที่บ่เบิร์ด พอหาไปอุ้มเอาไหนอีนางน่ะ
ไปมื้อนั้นก็ยังว่าอ้าลากไปตามคน
สิเตรียมได้ เตรียมได้มวยเด้อน่ะ
ก็จอดที่รถใหม่เด้
อืม
แน่เขากินบ่เห็นแหละ
อัดสามเลยติ
อาจามเลย
ไอ้เขากินเดียวหนึ่ง
เออ
ไอ้
เฮ้เฮ้เฮ้
นี่ อยู่นั่นแม่อินพี่เด้อ
น้ำโหยมันว่ะ
เอาเราบังคับ
กินยำแรง
อืม
อะไรไหม
แปลกเนาะมาสุดนี้เนาะโอผิว
เผ็ดบ่ อืม เออผิวหน้าตากะเนาะล่าเริง กันขาวๆได้เดียวนี่ได้
ว้ายแต่งเพศคือผู้เจ้าคนใหม่ไปน้องแต่เที่ยวไปก็โอ้อินเลิฟนาคาว่ะไม่เขาจะเห็นตัวเจ้าตัวเช้าใหม่แล้ววะ
เสาะใสได้ เออเล็บหน้าขาว อืม อืม
ก็จอดเครื่องแจ้วได้
อืม
ไปช่วยงานเพิ่นนะ
หน้าขาวเด้อเด่น
แล้วเจดำจะท่วงเฮ้ยอีหมอเจ้าคือแต่งโต้งามเธอว่าหน้าคาเป็นเวิร์นว่า
อืม อืม อืม
ว่าจะคือโต้นั่นเลยมันอยู่เลยหัวกัน
<laughs> ว้าวโตก็ได้
อีหมอเจ้าจะพาเมื่อได้หมอ
อืม
เจ้าจะไปใช้วะว่าเอ็งไปเวียกก็เพิ่นว่า
อืม
กินข้าวแล้วไปหมอกินข้าวจะก่อนได้เทเวียกวะ
อืม
ข้าวไปประจำอยู่ในเฮือนไผ่หนึ่งข้าว แต่ว่าเขาว่าหาข้าวกินเด้อเขาว่า
เนาะ ห่วย
จะมาจะเผาหมอข้าวร้ายเขาว่า
อืม
ล้างถ้วยล้างบวงล้างนั่นเก็บล้าง หมูทำหมอข้าว
อืม
หมอเพิ่นให้นอนเถอะโอ๊ยนอนบ่ได้ป้าเฮือนว่ะ
อืม อันนี้บัดเขาเจ้าโทรนำอยู่พุ่นน่ะ ป้าวว่ะ โทรอัน
อ้าวก็เลยยินเขาว่าน้องอ้ำมาก็อ้ำมาตอนใดคือบ่เห็นว่าคือบ่พอกันอยู่ว่าน้องแตะว่ะเขาว่ามันแล้วเมื่อไรเขาว่า
อืม อืม
แล้วผ้าว่าขอโทษน้ำแล้วเมื่อมันดันแย้งว่ะ
ไปไปแต่กลางคืน ไปแต่กลางคืน
หัวสิต่ำ
จังว่า
อะ
ย่างกว่าสิฮอดเนาะ
อืม
มันเราตาจะบิดน่ะย่างก็จามขี่มือ
อืม
ก็จะปวดหมดอะไร ไปก็แว่เฮือนมาคง
อืม
คือน้ำจมไปต้นน้ำเหล้า
อืม
ท้าน้ำเหล้า ก็มือแจกกับไปมูนเหล้า
อืม
จังว่า แล้วก็มาอยู่เฮือนแล้วเจ้ามือปฏิว่ามาจากก็ไปชักยาเด้อโอ้ย
จากใส่น้องเต้
ใครบับคนโบราณได้ไปมาสี่คนหนึ่ง ขอได้เขาคนแรก
เจ้านะอ๋อคนแรกเลย
มันมีคนได้แพ้กับผู้เดียวเลย
อืม
มันแพ้กับไปจักเลยมันพอไปจักเหมือนน่ะเนาะ
อืม
เต็มมือเช้าเดิน พวกอารมณ์แบบป้าเขาบอกให้ผู้จับจักยาได้วานเนี่ยผู้จับไปก่อนแล้ว
อืม
บ้านคนมาหาบอกว่า
นางนาง
เต็มมาเช้าเจอไป
อืม
ขึ้นหน่อยเป็นไงแมวไปชงไปก่อนนะแมว ป้าเจ้าที่นั่ง เขาจะบอกหยอกพี่อ้ายบอกรอยฉันเลย
อืม
พี่อ้ายไปลากเอาผู้เช้าไปนำเด้ออันทางลมบ่
อืม
โอ้พี่อ้ายได้ผู้เช้าสามสองคน
ภายในอีสันแม่บอก
<laughs>
จัน
สันนางกลางว่าเพิ่นนางข้างหลัง
อันก็กันนั้นก็วัวให้ไปนะมันเขามันชักละเข็มหนึ่งเด้
อืม
วัวไปนำกันนั่นแหละอัดชามโลด
อืมใครแล้วไม่ได้พูดน้อยๆเนาะ
อัดอัดว่ะ ขอกันน้อยเลย
อืม
นั่นไปแล้ว
มืออื่นเราจะเจาะอันที่ก้นต้นงิกอันเงางิ้วออก
เออ เนี่ยเอาเฮือนไฟมาทางหัวพี่บ่
เบอร์ทั้งคนเก่าแล้ว มันต้องงิ้วเด้
อืม ตองงิ้วนั่น
ของใหม่ก็ชื่อพ่อมาแล้วแล้วมันจะทาแต่เช้าเนี่ยนี่
อืม
แต่ประจำเงินนี่ละว่าเงินกับมัน โบราณว่ะ ฉันนี่ก็เอาว่ะ พาว่าชื่อเอาพามาเหียพามาเหียกับเงินเด้ อันน็อตอีกก็ชื่อก็ชื่อน็อตอีกว่าสามโต
อืม อืม ไผเฮ็ดให้เงินไผน่ะ
พวกอารมณ์เราว่าให้ไปเฮ็ดกับป้าก็เอาหลายดอกเอาพันหาเราว่า
อืม
ไม่นะก็ชื่อนั่นได้ดอก3,500
อืม
เพราะว่าคือเอาหมดว่าเหลือก็เอาไว้เฮ้ยมันสิเน่าว่าใหม่เนาะเขาขายให้เอาเลยแหละ
อืม
ไปแทงเจ้าสิได้บ่ ไปถามเรื่องบักคงนะเงินเจ้าทำน่ะบ่พอ เอาเป็นเม็ด ก็ลงไปถามเมื่อวานนี่แล้วว่าป้าเอ้ยใหม่แพงที่หาเงินเจ้าบ่พอแล้วป้าเอ้ยเขาเอาใหม่ไม่เท่านี่แล้วอ่ะ
อืม
เพราะเราว่าขายให้มันโลดว่า3,500นะทีละห้อง4,000นะ ถ้ารุดให้เราว่าสิได้มันก็บ่มีแล้วอ่ะ
อืม อืม
ห้องตะกี้ว่าให้แม่ตาไปสั่งแต่ก่อนมันอันแม่ฮิตไฟใต้ เขาก็ยากเนาะเขาว่า
โอ้ยคำมาเนี่ยก็ลม
ล้มอ้าวเขาว่ารถชนมาเด้อจะพูดวงเช้าโมงนี่
มากแล้ว
อืม
รถจักรมันขาดครึ่งเขาว่า
อืม
ไปเนื่องว่าอันนี้
คนสิเป็นได้คนเนาะ
คนไม่ตายบ่ตายบ่จักเขาว่า
มันได้ขาดมันไปทางหน้ามันเนาะ มันหมุน
เขาว่ารถอันยังละมาทางหลังแหละไปเห็นแล้วเขาจอดไว้สองคัน
น้องเอ้ยสิได้อำลาประจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้อง ขอบอกขอบใจเนาะสาวอินเพิ่นมาเยี่ยมมายามได้มื้อนี้น่ะเนาะ เพิ่นก็ฮู้ข่าวก็มาโลดพี่น้องเอ้ย
มามื้อใดก็ยังบ่ได้ฮอดพี่น้องเอ้ย เอ้ยในกะลา เดี๋ยวก็ตามกินเขาจะไปลงมา
ตักอยู่ใส่นะ
จากเขาฟังแหละข้าวเปล่า
อืม
เพิ่นไปตักน้ำกินเพิ่นกัน อย่าลืมพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี
มันคือถามข่าวเป็น